มีไม่กี่อันนี่โย ไม่ตกจังเลยที่ไหนวะ
ใครเป็นคนคิดเนาะกระดิ่งมัน
มีสีชมพูให้เลยหรือจะเอาสีม่วง เรามาปกตินะมอง โอ้โหไปทั้งเขื่อนไอ้นั่นอะไรทับครัวไหม ไปนี่ คนบ้าคาเวียลมาติดทำไม แกะได้ไหม
เดี๋ยวมันนู่นสิ
ฮะ ตรงนู้นไง
อืม
โลกเก็บภาพก่อน ไป ที่นี่ภูกิ่งฟ้า อันไหนงานก็เอา เฮ้ยแต่ที่จริงมันควรที่จะมีภาพเราติดไปในข่าวสักนิดนึง โอ้โหโรงเรียนหนองบัว
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th